อาจารย์ทำมือชื่อดังหวยซองดังเรื่องราวเร้นลับต่างๆมากมายค่ะ รวยแรงตลอดปี 2546 นะคะ ช่วงนี้อาจารย์ทำมือชื่อดังนะคะให้ถูก lottery บ่อยค่ะ เลข8ทิศพิชิตความจนหลักเลข3หลักเลข5 3050 3151 3252 3454 3656 3757 3858 3959 ค่ะ ชื่นชอบก็จัดไปจัดไป และเด็ดเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ช่วงนี้เดินดี 3 ตัวแตก 2 ตัวแตกนะคะ วันนี้ประสบอุบัติเหตุค่ะ โดนรถบรรทุกพ่วงชนท้าย กลางไฟแดงเลย สามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ตัวเจ๊เองและคนขับปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ น่าจะตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ในรถ เป็นรถตู้นะคะ ก็ข้างหลังยุบค่ะ ก็ขอให้เจ๊และคนขับปลอดภัยนะคะ 388 988 239 ค่ะ ชาแนลของเราจับคู่ให้เน้นที่ 88 39 36 นะคะ ชุดกัน 83 89 86 ค่ะ 6 คล้าย 9 หลักเลข 3 หลักเลข 9 หลักเลข 8 หลักเลข 8 นะคะ ทะเบียนรถกรุงเทพมหานครค่ะ